สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ใครที่ไปเล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับ หรือว่ายังไม่ได้ไปเล่นน้ำที่ไหนนะครับ เรามาดูวิธีการทำไอเทมตัวนี้เลยครับ ทรงผมของเดนจิจากเรื่อง Chainsaw Man นะครับ ไอเทม limited สำหรับแฟนๆการ์ตูนจากเรื่องนี้กันเลยนะครับ นี่ใครอยากได้นะครับ มาดูวิธีการทำในคลิปนี้กันได้เลยนะครับ และทรงผมของเดนจินะครับ เราจะสามารถทำได้จาก map ของ Cameraman Race Simulator นะครับ และการทำ quest ของผมทรงนี้นะครับไม่ยากเลยครับ ให้ทุกคนเนี่ยไปที่ Free UGC และเลือกไปที่ทรงผมของเดนจินะครับ ไอเทมชิ้นนี้นะครับจะแจกจำนวนทั้งหมดเนี่ย 1,500 ชิ้นด้วยกันนะ และให้เราเนี่ยทำ quest จำนวน 2 ข้อนะครับ ในข้อแรกนะครับให้เราเล่น map นี้จนกว่าจะครบเวลา 3 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าออกหรือว่าเข้า map ใหม่นะครับ เวลาของเรามันจะไม่ถูก reset นะครับ และในข้อที่2นะครับให้เราสุ่มสัตว์เลี้ยงเนี่ยจำนวน 3,499 ตัวด้วยกันนะครับ เรามาดูวิธีการสุ่มสัตว์เลี้ยงกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำการฟาร์มถ้วยรางวัลนะครับจากการวิ่งแข่งนั่นเอง ให้เราทุกคนเนี่ยกดที่ auto run ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเราจะนำถ้วยรางวัลต่างๆเนี่ยไปใช้ในการสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ และให้น้องๆทุกคนเนี่ยมาที่โซนสุ่มสัตว์เลี้ยงตรงนี้ได้เลยนะ เราสามารถที่จะกดกากบาทเนี่ยเพื่อเราจะได้ไม่ต้องเคลียร์ช่องก็ได้นะครับทุกคน แล้วกด auto ฟักไปได้เลย แบบนี้ก็จะนับจำนวนครั้งในการสุ่มสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะครับทำ quest ครบทั้ง 2 ข้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกดที่คำว่าเคลมเพื่อรับไอเทมชิ้นนี้กันไปได้เลย แล้วขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์กันด้วยนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ